จิ้งหรีดที่ถูกเลี้ยงเพื่อบริโภค เห็ดที่ถูกปลูกในห้องน้ำ สามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่า หนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ บวกกับการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ภายในแฟลตที่อยู่อาศัยขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ตั้งอยู่ใกล้กรุงปารีสของฝรั่งเศส ซึ่งห้องดังกล่าวถูกเรียกว่า Flat of Future หรือห้องแห่งอนาคต ซึ่งถึงแม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยใดๆ แต่ห้องแห่งนี้เป็นการทดลองการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนของมนุษย์
Bienvenue dans l'appartement du futur. On appelle ça la biosphère urbaine. En fait, avec Caroline, on s'est projeté en deux mille quarante pour voir comment on pourrait vivre dans les villes, en zone urbaine dense, mais de manière low-tech. C'est-à-dire avec que des technologies qui permettent de diviser par cinq les émissions de gaz à effet de serre, par dix la consommation d'eau, qui ne génèrent pas de déchets, qui soient sains pour la santé, accessibles financièrement et en même temps qui soient euh, sympas. <laughs>
แคโรไลน์ โพสต์ นักออกแบบ และโคเรนติน เดชาเทเพรอน วิศวกร ได้ทดลองย้ายเข้าอยู่อาศัยที่ห้องแห่งนี้เมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา โดยปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ลดการสร้างขยะ ใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของสหประชาชาติภายในปี สองพันยี่สิบห้า แฟลตแห่งนี้เป็นหนึ่งในการทดลองการใช้ชีวิตภายในห้องขนาดเล็ก ที่มีข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ซับซ้อน ราคาถูกและเข้าถึงง่าย ภาพในห้องครัวไม่ได้มีเตาแก๊สอย่างที่หลายคนคุ้นตา แต่เป็นเตาที่ใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ ส่วนในห้องน้ำก็ไม่ได้มีฝักบัว แต่เป็นหัวสปริงเกิลที่ประหยัดน้ำ เท่านั้นยังไม่พอ ตามกำแพงในห้องน้ำได้มีการปลูกเห็ดนางรมไว้ภายใน ซึ่งสภาพอากาศชื้นภายในห้องอาบน้ำทำให้เห็ดโตได้ดี ซึ่งทั้งคู่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตเห็ดได้ราว หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ทั้งคู่ตั้งเป้าว่าจะใช้น้ำราว สามสิบ ลิตรต่อวัน หรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของการใช้น้ำของชาวฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลิตรต่อวัน นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้ทดลองเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อบริโภคภายในบ้าน ซึ่งโพสต์ระบุว่ามีรสชาติที่อร่อยมาก
Ah, c'est délicieux. C'est un goût de crevette, mais un peu euh, terrestre, comme ça. Et euh, en fait, on les assaisonne euh, avec n'importe quoi, avec du curry, on peut, on peut leur donner du chocolat aussi, ou, euh, ou même du piment.
การทดลองอาศัยอยู่ในห้องแห่งอนาคต เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม และมีกำหนดเสร็จสิ้นการทดลองในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซึ่งการทดลองอยู่ภายใต้การติดตามของนักวิจัยอย่างใกล้ชิด ซึ่งทั้งคู่หวังว่าการทดลองใช้ชีวิตอยู่ในห้องแห่งอนาคตแห่งนี้ จะเป็นตัวอย่างในการนำไปสู่เป้าหมาย การใช้ชีวิตโดยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในอนาคต ณัฐชา กิจโมก Thai PBS รายงาน